สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะ ซึ่งเป็นดวงดาวที่ โคจรผิดปกติ โคจรวิปริตบ่อยเลยนะคะ นั่นก็คือดาวพระพุธนั่นเองค่ะ ในวันที่ 2 กันยายนไปจนถึงวันที่ 3 ตุลาคมปี 2565 ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศากลับมายังราศีสิงห์นะคะ ก็จะทำให้เกิดเรื่องราวใดๆบ้างต่อแต่ละลัคนาราศีเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรวิปริตในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือน ถือเป็นดาวประจำตัวของคุณค่ะ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระพุธครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นเองนะคะ ในวันที่ 2 กันยายนไปจนถึงวันที่ 3 ตุลาคมปี 2565 นั่นก็คือระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรถอยหลัง หรือโคจรวิปริตเข้ามาที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตานั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะเตือนกันไว้เลยคือดาวประจำตัวเข้าเรือนสหัชชะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นฝั่งอาจจะเป็นอารมณ์ที่มันเป็นฝั่งตรงข้ามกับตัวคุณเลยนะ คือความรู้สึกช่วงนี้คุณไม่อยากจะข้องเกี่ยวกับคนเยอะอะแต่ดันต้องไปข้องเกี่ยวกับคนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุระส่วนตัวเรื่องการเงินเรื่องความรักอะไรก็ตามแต่ คือชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้ที่ดาวประจำตัวโคจรถอยหลังเป็นระยะที่คุณรู้สึกว่าค่อนข้างจะเก็บตัวหน่อย ไม่อยากจะไปสุงสิงกับใคร ไม่อยากจะออกไปไหน อยากอยู่บ้าน อยากอยู่แต่กับแฟน อยากอยู่แต่กับครอบครัวนะคะ อยากจะใช้เวลาให้อยู่ ให้กับตัวเองให้มากขึ้น แต่สถานการณ์มันไม่เอื้อแบบนั้นนะอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้สถานการณ์มันไม่เอื้อแบบนั้นสถานการณ์มันจะเอื้อให้คุณต้องไปข้องเกี่ยวกับคนนู้นข้องเกี่ยวกับคนนี้ต้องไปเคลียร์กับคนนั้นคนนี้ต้องออกไปติดต่อต้องออกไปพบปะไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องธุระปะปังเรื่องญาติพี่น้องอะไรก็ตามแต่เพราะดาวโคจรถอยหลังมาอยู่ในเรือนสหัชชะคุณต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนคุณต้องข้องเกี่ยวกับออนไลน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะคะอีกเรือนหนึ่งที่ดาวพระพุธครองอยู่นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุค่ะพันธุโคจรถอยหลังมายังเรือนสหัชชะแบบนี้นะคะมันมีเกณฑ์ที่จะกล่าวไว้ว่าการทำงานของคุณนั้นมันจะข้องเกี่ยวกับผู้คนการทำงานของคุณนั้นมันจะข้องเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการติดต่อการสื่อสารทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยต้องมีสติต้องคิดก่อนพูดอย่าใช้แต่อารมณ์ไม่ว่าจะเป็นการพูดเล่นๆการพูดอะไรที่มันจริงจังเวลาเราพูดเล่นเราก็อย่าแซวแรงจนเกินไปจนทำให้คนอื่นเขาโกรธหรือเคืองได้นะคะต้องระมัดระวังการมีปัญหาจากการพูดนะคะแล้วก็ ดาวพระพุธไม่ได้หมายถึงแค่การพูดการเจรจาเพียงอย่างเดียวยังหมายถึงเอกสารสัญญาไฟล์งานรูปภาพข้อมูลข่าวสารบางอย่างที่คุณไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ต้องการให้คนอื่นรู้คนอื่นมีเกณฑ์ที่จะล่วงรู้นั่นเองนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่า จังหวะที่ดาวพระพุธโคจรถอยหลังเนี่ย แล้วโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะดาวพระพุธหมายถึงข่าวสารสหัชชะก็หมายถึงออนไลน์หมายถึงข้อมูลหมายถึงข่าวสารหมายถึงเรื่องราวได้เช่นเดียวกันชาวมิถุนท่านใดที่เคยทำอะไรผิดที่เคยปกปิดหมกเม็ดที่เคยซุกปัญหาให้อยู่ใต้พรม ต้องระมัดระวังปัญหาเหล่านั้นจะถูกเปิดเผยนะคะอาจจะมีบางคนมาล่วงรู้ความลับบางอย่างของคุณนะคะหรือว่าอาจจะมีบทสรุปอะไรก็ตามแต่ที่คุณอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ นะคะบทสรุปในที่นี้อาจจะเป็นลักษณะของ บริษัทยุบโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่นะคะยุบทีมที่คุณอยู่บริษัทปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่จนตัวคุณรู้สึกว่าปรับตัวไม่ทันหรืออาจจะไม่ได้ชื่นชอบกับนโยบายใหม่ตรงนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวมิถุนนะคะแล้วดาวประจำตัวโคจรถอยหลังมายังเรือนสหัชชะแบบนี้อาจจะเจอคนที่ไม่ชอบ อาจจะต้องข้องเกี่ยวกับคนที่เขม่นกันเหม็นขี้หน้ากันไม่ชอบหน้ากันไม่ถูกจริตกันเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่องไม่รู้ความไม่รู้จักกาลเทศะนี่ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ในระยะ1เดือนเต็มที่ดาวพระพุธโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาในครั้งนี้นะคะ งานอาจจะมีบางเรื่องที่ชะลอตัวนะอย่างที่อธิบายไปว่าโปรเจกต์บางโปรเจกต์อาจจะมีการยุบอาจจะมีการชะลออาจจะมีการปรับนโยบายนะคะอาจจะไม่ใช่โปรเจกต์หรืองานที่คุณทำเสริมทำเพิ่มก็ได้ รู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆอาจจะเบื่อเซ็งๆอาจจะดูช้าๆหน่อยสำหรับงานบางอย่างก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆทำกันไปนะคะสำหรับชาวมิถุนนะ อีกประการหนึ่งคือ ดาวประจำตัวโคจรถอยหลังมายังเรือนสหัชชะ สหัชชะหมายถึงการเดินทางค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่มีการนัดหมาย ไม่ว่าจะเป็นการนัดเรื่องสำคัญหรือไม่สำคัญก็แล้วแต่บางคนต้องประชุมงาน บางคนต้องเดินทางไปอบรมสัมมนา บางคนนัดกับเพื่อนไปทานข้าวนี่แหละง่ายๆได้ไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนัดสำคัญหรือไม่สำคัญ อาจจะโดนเทได้สำหรับชาวมิถุนนะ อาจจะมีคนอื่นมาเทนะ บอกว่าเอาไม่ไปละ ยกเลิกนัดและไม่ไปละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือตัวคุณนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเทคนอื่นนะคะเขานัดกันเด็ดดีกับเพื่อนในแก๊ง ว่าเจอกันเวลานี้วันนี้นะ สุดท้ายแล้วคุณก็ไลน์ไปบอกเพื่อนว่าไม่ไปละไปไม่ได้แล้ว ติดธุระด่วนหรืออะไรก็ว่ากันไป มันจะมีเหตุทำให้การเดินทางนั้นมันติดขัด การเดินทางนั้นมันถูกเลื่อน หรือมีอุปสรรคเข้ามา ไม่เพียงแค่การเดินทางนะ ยังหมายถึงการติดต่อเจรจาสื่อสารอะไรก็ตามมันค่อนข้างที่จะล่าช้าด้วยนะคะ หรือมีบางเรื่องที่สะดุดทำให้การคุยหรือว่าการนัดหมายมันไม่โฟลว์ไปเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ สิ่งที่แก้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็เราควรจะรู้ตารางงานตารางเวลาของเรานะ ว่าวันนี้เราต้องทำอะไร พรุ่งนี้ต้องทำอะไร นัดเพื่อนอีกทีวันไหน เราจะได้วางแผนทำอะไรให้มันเรียบร้อยและชัดเจนก่อนที่จะได้ถึงวันนัดนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ